จี Bullion and Futures นะครับ คุณวรุตสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณโสพลครับ
ครับ วันนี้ราคาทองคำพอจะพอใจใจชื้นขึ้นมาได้บ้างบวกขึ้นมาได้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำใช่ไหมครับคุณวรุตครับ
ครับ
อ่า
ถือว่ากลับขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำจากเมื่อวานอยู่ประมาณ
<laughs>
สองหมื่นห้าพัน นะครับ
ครับ
ก็ได้รับอานิสงส์หลายปัจจัยเลยครับ ไม่ว่าจะเงินบาทที่อ่อนค่าขึ้นมาด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็การแถลงนโยบายของ ประธานาธิบดีสหรัฐคุณโจไบเดน
ครับครับ
ก็ มีปัจจัยกลับเข้ามาหนุนให้ทองคำ
อืม
เริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวและก็ดีดตัวขึ้นมาในช่วงสั้นครับ
ครับ ครับ ดู ดูแนวโน้มสถานการณ์แบบนี้แล้วเราพอจะ พอจะอุ่นใจได้ไหมครับ กับเรื่องของราคาทองคำหรือยังต้องระมัดระวังอะไรกันยังไงอีกบ้างคุณวรุตครับ
ครับต้องต้องบอกว่า เทรนแล้วก็ทิศทางราคาทองคำในระยะกลางแล้วก็ระยะสั้นยังเป็นทิศทางขาลงครับ
อืม
แม้ว่าราคาทองคำเมื่อคืนนี้จะฟื้นตัวและดีดตัวขึ้นมาได้ประมาณยี่สิบกว่าเหรียญเกือบสามสิบเหรียญเลยนะครับ
ครับ
แต่การขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นของทองคำก็ยังไม่สามารถ break out หรือผ่านกรอบที่เป็น channel ทิศทางขาลงนะครับ
อืม ครับ
ต้องต้องเล่าอย่างนี้ครับว่านโยบายของคุณไบเดนนะครับมีการประกาศออกมามีการใช้วงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจน้อยกว่าที่มีการส่งสัญญาณหรือการประเมินเอาไว้นะครับ
อืม ครับ
ก่อนหน้านี้ส่งสัญญาณว่าจะอัดเงินในโครงสร้างพื้นฐานเป็นวงเงินสามล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ ใช่
ปรากฏว่า ประกาศออกมาแค่สองล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะครับ
หายไปหนึ่งล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
ใช่ครับ
<laughs>
เงินที่ถูกอัดเข้ามายังระบบเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
น้อยกว่าที่คาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้ส่งผลสองทางกับราคาทองคำครับ
อืม ครับ
เงินที่น้อยลงทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐลดลงตามไปด้วยทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่
อืม
ป้องกันเงินเฟ้อได้ก็เลยถูกลดความน่าสนใจลงนะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเงินที่เข้ามาน้อยกว่าที่มีการส่งสัญญาณแล้วก็ประเมินเอาไว้ครับ ทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐมีสัญญาณของการขยายตัวต่ำกว่าที่คาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้เหมือนกันครับ
อืม
ทองคำที่สวนทางกับการขยายตัวของเศรษฐกิจสหรัฐก็เลยขยับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับ
ครับ
นอกจากนี้โครงการดังกล่าวใช้ระยะเวลาในการดำเนินงานถึงแปดปีนะครับในการลงทุนเกี่ยวกับสร้างสนามบินท่าเรือสถานีรถไฟรางรถไฟถนนต่างๆระยะเวลาโครงการที่ยาวนานมากๆทำให้หลายคนประเมินครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ไม่น่าจะเติบโตหรือฟื้นตัวขึ้นได้ในระยะเวลาอันใกล้นะครับ
อืม อ
ก็เลยืเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้มุมมองเชิงบวกต่อเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะสั้น
ม
drop ลง
อืม
ทองคำก็เลยฟื้นตัวขึ้นแต่ว่าถ้ามองกันจริงๆระยะกลางแล้วก็ระยะยาวเศรษฐกิจเขาน่าจะฟื้นตัวขึ้นอย่างมีเสถียรภาพครับเพราะว่าเม็ดเงินที่จะไปกระตุ้นการจ้างงานไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในการลงทุน
ครับ อืม ครับ
การสร้าง สาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยน่าจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเริ่มกระเตื้องหรือฟื้นตัวขึ้นนะครับอย่างอย่างมีเสถียรภาพแล้วก็อัตราการว่างงานต่อจากนี้เนี่ยก็น่าจะมีสัญญาณของการค่อยๆปรับตัวขึ้น
อืม ครับ อืม
ก็เลยเป็นทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบครับ
เออดูมัน
คานคานกันอยู่ครับ
ดูผสมผสมกันอยู่นะครับ
ใช่ครับ
อ่าซึ่งดูราคา Gold Spot ตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญต้นๆ มีล่าสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญดูดูเคลื่อนไหวแบบนี้แล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย น่าจะเอาอยู่ไหมครับคุณวรุตครับ
ครับก็ต้องต้องต้องลุ้นครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยดูเหมือนว่านักลงทุนยังจับตาดูท่าทีของคุณไบเดนที่ตอนนี้เป็นเหมือนแผนขั้นต้นนะครับ
อืม ครับ
อีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยจะมีรายละเอียดแล้วก็ดีเทลของแผนในเชิงลึกประกาศออกมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ก็อาจจะต้องดูว่าตลาดเนี่ยจะเอฟเฟกต์แล้วก็ตอบสนองจากจากปัจจัยแล้วก็ประเด็นดังกล่าวอย่างไรนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เองคนก็จับตาดูสองอย่างครับก็คือเศรษฐกิจสหรัฐจะดีไหมถ้าเศรษฐกิจสหรัฐในระยะสั้นๆเนี่ยยังมีการเปิดเผยข้อมูลหรือตัวเลขเศรษฐกิจออกมาในทิศทางที่ยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ดอลลาร์น่าจะแข็ง bond yield หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบปีก็น่าจะขยับขึ้นได้ต่อ
อืม
ทองคำก็ไม่น่าจะยืนไหวครับน่าจะย่อวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืมอืม
แต่ว่าถ้าตัวเลขเศรษฐกิจในระยะสั้นๆเกิด ชะลอตัวหรือออกมาต่ำกว่าที่มีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินเอาไว้นะครับ
ครับ
เรามองว่าน่าจะเป็นปัจจัยที่กดให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงกด
อืม
ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐให้ต่ำลงนะครับ
ครับ
น่าจะหนุนให้ราคาทองคำขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อ
อืม
ดังนั้นเนี่ยในช่วงสั้น เรายังแนะนำว่าให้ใช้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐใช้ดอลลาร์ใช้ bond yield เป็นปัจจัยขับเคลื่อนราคาทองคำนะครับ
อืมครับ
ก็จะดูอารมณ์นักลงทุนในตลาดในตลาดทุนว่าเขามองเศรษฐกิจสหรัฐ กันอย่างไรถัดจากนี้ไปครับ
อ่าครับแล้วถ้าอย่างนั้นในระยะสั้นๆกลยุทธ์ในการสำหรับนักลงทุนพรุ่งนี้ควรจะยังไงดีครับแนวรับแนวต้านที่นักลงทุนควรจะจับตามองไว้เพื่อการลงทุนในระยะสั้นคุณวรุตมองยังไงบ้าง
ครับในในระยะสั้นนะครับแนวต้านที่ต้องจับตาก็คือในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ
ครับ
วันนี้ราคาขึ้นมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็ยังไม่สามารถผ่านหรือยืนได้ซึ่งระดับดังกล่าวเป็นกรอบและก็
อืม
channel ของทิศทางขาลงนะครับตอนนี้อยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ นะครับ
ครับ
ถ้าไม่ผ่านหรือดูแล้วไม่มีแรงซื้อที่จะขึ้นไปยืนได้อย่างมั่นคงนะครับแบ่งขายออกมาก่อนดีกว่า
อืม
เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับแล้วก็เงินบาทอ่อนค่าขึ้นมาด้วยก็น่าจะได้รับอานิสงส์สำหรับคนที่ถือเป็นทองคำแท่งเอาไว้นะครับ
ครับ ครับ
ราคาอ่อนตัวและย่อตัวลงมาครับให้ดูจุดที่เป็นจุดสังเกตก็คือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนเป็นราคาปิดของราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับ
อืม ครับ
ถ้ายืนไม่อยู่เนี่ยเรามองว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้วนๆก็ไม่น่าอยู่เหมือนกัน
อืม
น่าจะลงมาที่ระดับต่ำสุดของเดือนมีนาคม
ครับ
ซึ่งทดสอบมาสามครั้งแล้วครั้งหนึ่งก็คือต้นเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็เมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยลงมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ครับ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็ไม่หลุดก็ฟื้นกลับขึ้นมาที่
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ
ครับ
ก็ค่อยเข้าซื้อใกล้ๆในส่วนของโซนแนวรับดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งไปก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดยืนไม่อยู่จริงๆหรือว่าเป็นนักลงทุนระยะกลางแล้วก็ระยะยาวอยากจะเก็บทองคำถือนานๆเลยนะครับ
อืม ครับ อืมอืมอืม
บริเวณที่ปลอดภัยเนี่ยเรามองในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ครับ
ระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่เรามองว่าน่า ที่จะมีการ rebound แล้วก็การดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีของราคาทองคำ
พัน พันหกไหมครับพันหกพันหกไม่ใช่พันเจ็ดเนาะ
ก็โทษทีครับ
พันหกเนาะ
พันพันหกห้าห้าครับกับพันหกสี่สิบสาม
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ครับ
อ่าถ้าถือยาวๆไปรอตรงนั้นถ้าถึงตรงนั้นเนี่ยเข้าแล้วก็ถือยาวๆมีโอกาส
ก็
แต่ต้องยาวจริง
ใช่ครับ เอ่อเพราะว่าจากกราฟนะครับในระยะกลางจะเป็นกรอบแล้วก็
ๆครับ
channel ของทิศทางขาลง
อืม ครับ
ซึ่ง เอ่อ ถ้าเราวัดจากโมเมนตัมหรือตีกรอบที่เป็นเป็นกรอบที่เป็นเส้นเฉียงลงนะครับราคาลงมาชนในส่วนของโซนดังกล่าวแล้วมักจะเด้งหรือ
ครับ อืม
rebound ขึ้นอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็มองว่าถ้าซื้อ
อ๋อ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม
ครับ
ก็มีโอกาสได้เห็นแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
ครับ
ในในระยะกลางนะครับระดับดังกล่าวก็มีลุ้นที่ที่จะได้เห็นอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าไม่ไม่ไม่น่ากังวลมากนะสำหรับแนวรับดังกล่าวครับ
ครับ ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับคุณวรุตครับ
ครับยินดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณวรุตรุ่งขำจาก วาย แอล จี ก็ได้ข้อมูล